เหตุผลเพราะว่าพระเจ้าพระองค์เดียวเท่านั้นที่สามารถบัญญัติธรรมและวินัยได้ เพราะพระองค์เป็นคนเดียวที่กำหนดสมาธิทุกครั้งในการพูดไม่ให้พลาด ตรัสไว้กับอัคคิเวสนะ บอกอัคคิเวสนะจำเดิมแต่เราเริ่มแสดงกระทั่งคำสุดท้ายแห่งการกล่าวเรื่องนั้นๆย่อมตั้งไว้ซึ่งจิตในสมาธินิมิตอันเป็นในภายในให้จิตดำรงอยู่ให้จิตตั้งมั่นอยู่ ดังนั้นผู้เจ้าผู้เดียวที่สามารถกำหนดสมาธิทุกครั้งในการพูดไม่พลาด และคำพูดของพระองค์ก็สอดรับไม่ขัดแย้งกันอยู่คนเดียวในโลก ตรัสไว้กับภิกขุทั้งหลายว่าภิกขุทั้งหลาย นับตั้งแต่ราตรีที่ตถาคตได้ตรัสรู้กระทั่งราตรีที่ตถาคตได้ปรินิพพาน ตลอดเวลาระหว่างนั้นตถาคตได้กล่าวสอนพร่ำสอนแสดงออกซึ่งถ้อยคำใด ถ้อยคำเหล่านั้นทั้งหมดย่อมเข้ากันได้โดยประการเดียวทั้งสิ้น ไม่แย้งกันเป็นประการอื่นเลย พระองค์บอกว่าใครทำคำพูดได้แบบนี้ บุคคลนั้นจะถูกขนานนามว่าตถาคต ซึ่งไม่มีอรหันตสาวกองค์ใดได้รับการขนานนามว่าตถาคต ดังนั้นพระองค์คือผู้เดียวที่จะบัญญัติธรรมและวินัย เป็นผู้ผลิตคำสอนดังนั้นคำสอนมาจากพระพุทธเจ้าผู้เดียว นะก็ให้เราทราบว่าคำสอนสาวกเนี่ยไม่มี นะ แต่สาวกเนี่ย ใช้ยังไง ใช้เอาคำสอนพระเจ้าเนี่ยมาเรียงร้อยกัน นะ พระสูตรนี้เชื่อมพระสูตรนี้พระสูตรนี้เชื่อมพระสูตรนี้อย่างโยมถามว่าขันธ์ห้าคืออะไร อาตมาก็ต้องไปหยิบขันธ์ห้ามา ที่พระเจ้าตรัสเอาไว้ ว่าขันธ์ห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ แล้วโยมถามว่ารูปคืออะไร อาตมาก็ต้องไปหยิบพระสูตรที่พระเจ้าอธิบายเรื่องรูปว่า พระองค์บอกว่ากิริยาที่แตกสลายได้เพราะความร้อนหนาวเย็นหิวกระหายเรียกว่ารูป จะไม่พูดเอง แต่เพราะโยมไม่รู้พระสูตรบางทีโยมก็นึกว่าอาตมาพูดเองไง แต่พอโยมรู้พระสูตรโยมจะรู้โอ้อาจารย์นี่หยิบพระสูตรนี้มาหยิบพระสูตรนั้นมาหยิบพระสูตรนี้มาหยิบพระสูตรนี้มาอืม แต่ขณะเดียวกันแม้อาตมาจะมีเจตนาและตั้งใจที่จะพูดแต่พระสูตร ด้วยความเป็นสาวกก็อาจจะพูดผิดได้ เพราะคนที่พูดไม่ผิดมีคนเดียวคือพระพุทธเจ้า นะ ดังนั้นเวลาสาวกพูดเนี่ย นะพระองค์จึงบอกว่า อย่ารับรองอย่าคัดค้าน จำให้ดีนะเขาพูดอะไร แล้วเอาไปตรวจดูในธรรมในวินัยของพระองค์ซะก่อน ถ้าเข้ากันได้ลงกันได้แสดงว่า ภิกขุรูปนั้นเนี่ยทรงจำมาถูกให้เธอรับเอาไว้ ถ้าตรวจเทียบเคียงกับคำพุทธเจ้าแล้วเข้ากันไม่ได้ลงกันไม่ได้แสดงว่าภิกขุรูปนั้นทรงจำมาผิด